สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
สัปดาห์นี้การเมืองต้องจับตากันแบบวันต่อวันจริงๆ
จับตาการเมืองอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> สัปดาห์นี้นะ นาทีต่อนาที
นาทีต่อนาทีค่ะ
ชั่วโมงต่อชั่วโมงนะ
มันพลิกตลอดนะคะ
เมื่อวานเนี่ยเร้าใจจริงๆนะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
นิ่งแต่ยังไม่นิ่ง
คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวตั้งแต่ช่วงเช้า ส้มเลือกน้ำเงินชูคุณอนุทินเป็นนายก หลังจากนั้นเพื่อไทยประกาศได้ทูลเกล้า
ใช่
ยุบสภาไปแล้ว
หลังจากนั้นอนุทินชาญวีรกูลนำทีมแถลง
ค่ะ
146 เสียงหนุน อับมา หนุนตัวท่าน
ค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นก็มีข่าวลือออกมาว่าทางสำนักองคมนตรีได้ตีกลับ
ใช่
ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาที่คุณภูมิธรรมยื่นไปจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ก็มีข่าวว่าสภาบรรจุวาระการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ 5 กันยายน
ทีนี้ปม ใช่พรุ่งนี้นะปมใหญ่อยู่ที่ว่าเมื่อวานนะน้องเหมียวก็มีคนไปฟ้องร้องไปกล่าวโทษนะกรณีที่คุณภูมิธรรมนี่
ค่ะ
นำความกลับบังคมทูลนะ
ค่ะ
พรดพระราชกฤษฎีกาให้ยุบสภานะครับบอกว่าเป็นการหมิ่นเหม่จับจ้วงอะไรประมาณนี้นะไม่ถูกไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปร้องปปช.ไปร้องที่โรงพัก
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้คุณเรืองไกรก็ไปฟ้องปปช.อีกด้วย
ค่ะ
บอกว่าฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง เมื่อวานที่ไฮไลท์มากคือคุณสุภชัยใจสมุทรใช่ไหม
จากภูมิใจไทยค่ะ
จากภูมิใจไทยไปร้องเองเลยนะ
157 ค่ะ
157ร้องที่โรงพักแต่วันนี้ปรากฏว่า
ได้ออกมาประกาศว่าถอนแจ้งความเรียบร้อย
อ๋อ
แต่เอาละ157 เป็นอาญาแผ่นดินหรือเปล่าถอนแจ้งความได้ไหมแล้วคุณภูมิธรรมที่ชิงยุบสภาจะขัดจริยธรรมหรือไม่นะคะช่วงนี้เราจะสอบถามกับนักกฎหมายอีกหนึ่งท่านอาจารย์คมสันโพคงนักวิชาการด้านกฎหมายนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับก็มีทั้งไปร้อง กองบังคับการปปป.ร้องปปช.แล้วก็กล่าวโทษที่โรงพักด้วยนะก็คือโดยรวมแล้วคือไปร้องผิด157ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง แล้วก็รวมทั้ง112ด้วย อาจารย์คมสันมองปรากฏการณ์นี้อย่างไรครับว่าการร้องนี้จะมีผลไหมครับแล้วก็สมควรร้องหรือไม่
คือความผิดอาญาเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างยากจะเอาความผิดนะฮะ ทุกฐานนะที่พูดถึงทั้ง112 157 เพราะว่าการถวายคำแนะนำในการยุบสภาเนี่ย
ค่ะ
โดยหลักมันเป็นอำนาจของ นายกรัฐมนตรี
ครับ
เพียงแต่กรณีนี้มันมีปัญหาในทางวิชาการและทางหลักการที่มันสมควรหรือไม่ว่ารักษาการจะยื่นได้หรือไม่ได้ใช่ไหมพูดง่ายว่าขณะนี้ความเห็นทางวิชาการสองฝ่ายเนี่ย ยังแกว่งไปแกว่งมาประกอบว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับ
ในรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บัญญัติอะไรไว้ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความผิดอาญาที่จะไปชี้ว่าเขาทำผิดตาม157เนี่ย มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนเรื่อง112เนี่ย การถวายเนี่ยมันไม่มีความผิดเรื่องนี้นะฮะในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
112นะครับเพราะฉะนั้นในการที่คุณสุประชัยไปถอนนะถูกแล้วว่าไม่งั้นเดี๋ยว ภูมิธรรมก็จะมาเล่นงานคุณสุประชัยในเรื่องของ แจ้งความเท็จ
อืม
นะครับได้แต่ว่าการกระทำของคุณภูมิธรรมเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
อืม
นะครับในเรื่องการที่ ในเรื่องของการ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ที่อาจจะกระทบต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแต่กรณีเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดจะเป็นความผิดตาม157นะ
อ๋อไม่เป็นอาญาแต่ว่าอาจจะผิดในปมจริยธรรมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ครับอาจจะติดเรื่องจริยธรรมได้แต่ไม่ใช่เรื่องของอาญาเพราะอาญาพิสูจน์ยากครับ
แต่ว่า
อืม
ต้องดูเจตนา
มันต้องมีเจตนาทุจริตมันต้องความเสียหายเกิดกับผู้ใด
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันเนี้ยเขาต้นได้ข้อหนึ่งก็คือเจตนาทุจริตเนี่ยเขาเข้าใจข้อกฎหมายแบบที่มีนักวิชาการหลายคนเข้าใจแบบนั้น
อืม
นั้นมีข้อโต้แย้งได้ว่าเขาไม่มีเจตนาทุจริตแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาคิดว่าเขาทำได้อันที่สองเกิดความเสียหายไหมก็ในเมื่อ
ค่ะ
คุณก้าวไปแล้วยังไม่มีผู้ใดได้รับความเสียหายเพราะว่าไม่มีการนำขึ้นทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์เนื่องจากองคมนตรีเนี่ยส่งกลับมาความเสียหายในเรื่องการยุบสภาก็ไม่เกิด
ครับ
ค่ะ
นะครับพอไม่เกิดแบบนี้นะฮะมันก็เลยความผิดอาญาทั้งสองฐานที่อยู่ในอาญาเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องพิสูจน์ยากว่าเขาเจตนาทุจริตหรือไม่
อืม
ทีนี้ในปมจริยธรรมก็เอาผิดคุณภูมิธรรมไม่ได้หรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งในครม.แล้ว
ตอนทำเนี่ยมีตำแหน่งในครม.
ยังรักษาการอยู่
รักษาการอยู่ตอนนี้ก็ยังรักษาการอยู่
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้บอกไม่มีตำแหน่งในครม.เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่นะมีตำแหน่งในครม.แน่นอนแถมเป็นตำแหน่งของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีด้วย
อืม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องปมจริยธรรมจะเข้า ลักษณะที่จะวินิจฉัยคุณภูมิธรรมได้มากกว่า
ครับ
นะครับซึ่งความจริงก็คือ ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสามารถ ส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติได้อย่างเร็วนะครับเรื่องนี้ฮะ
อืม อ๋อคือให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
เข้าชื่อกัน
เข้าชื่อกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนานนะและจะมีประโยชน์อันใด
ก็ คงจะใช้เวลาไม่นานหรอกฮะ
อืม
เพียงแต่ว่ากว่าเรื่องจะเริ่มเดินคุณภูมิธรรมก็น่าจะพ้นจากตำแหน่งรองนายกแหละ
อื
นะฮะแต่
ม
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
คุณภูมิธรรมยังมีฐานะถ้าผมจำไม่ผิดจะมีฐานะเป็นสสบัญชีรายชื่อนะ ซึ่งอาจจะน่าไปถูกวินิจฉัยเรื่องนั้นก่อน
ใช่ไหมน้องเหมียว อ๋อ
ครับ
อ๋อความเป็นสสก็จะหมดไปเมื่อเช้านี้อาจารย์คะมีข่าวว่าคุณสุภชัยใจสมุทรได้ถอนแจ้งความคุณภูมิธรรมแล้วเรียบร้อย157มันถอนแจ้งความได้เหรออาจารย์
ฮะ
จริงๆถ้ามันไม่เข้าเขาถอนไปตำรวจก็ไม่พิจารณานะฮะ เพราะว่าอันนี้ผมมองแนวโน้มว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เข้า157ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
แต่จะถอนได้ไม่ได้เนี่ยนะครับมันเป็นอาญาแผ่นดินโดยหลักการก็ตำรวจก็ดำเนินการต่อได้ตามหลักการของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาเนื่องจากเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
รวมความแล้วก็
แต่สุดท้ายนี่ผมก็เชื่อว่า
ครับ
ครับ
เชิญ
สุดท้ายผมก็เชื่อว่าพนักงานสอบสวนก็คงส่งไปอัยการสั่งไม่ฟ้อง นะครับ
รวมความแล้วก็อย่างที่ล่าสุดเช้านี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ไปยื่นต่อปปช. ข้อหาก็คือ
ครับ
ให้สอบเรื่องว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่อันนี้ก็อย่างที่อาจารย์ว่านะ
อันนั้นนานฮะอันนั้นนานฮะแต่สสเนี่ยเข้าชื่อกันเร็วกว่า
นาน
เพราะว่าสสเข้าชื่อกันแล้วก็ส่งให้ศาลวินิจฉัยว่ามีลักษณะต้องห้ามเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรม
อ๋อ
ตาม160 วงเล็บ 5หรือเปล่าอันนี้เร็ว นะแล้วส่วนของเรื่องคุณ เรื่องของคุณเรืองไกรอันนั้นไปตัดสิทธิทางการเมืองในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาอันนั้นใช้เวลาอีกนิดมากกว่า
อืมอืมอืม
อาจารย์ที่มีข่าวว่าทางสำนักองคมนตรีได้ตีกลับร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาที่คุณภูมิธรรมทูลเกล้าขึ้นไปเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องถือว่าน่ากังวลไหมคะ
ครับ
มีปมอะไรที่เราจะต้องวิเคราะห์ต่อไหมคะ
ก็ดีฮะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดเจนดี ก็ผมว่าไม่น่ากังวลอะไร
อืม
นะถ้าองคมนตรีถ้าสำนักองคมนตรีทูลเกล้าต่อน่ากังวลว่าหลักการเรื่องการยุบสภาของรักษาการ มันสำนักงานก็ทำได้นะซึ่งต่อ
ค่ะ
ครับ
ไปก็จะเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเยอะซึ่งจะไปแก้ไขได้ก็ต้องเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดหลักการเรื่องการห้ามกระทำการของรักษาการ
อืม
ดังนั้นอันนั้นจะเป็นเรื่องที่มันยาวนะฮะแล้วก็เกิดปัญหามากกว่า
แล้วผู้ที่
ใน กรณีเนี่ยไม่เกิดอะไรครับไม่เกิดอะไร
อ๋อเหรอแล้วผู้ที่ลงนามทูลเกล้าขึ้นไปจะต้องรับผิดชอบในมิติข้อกฎหมายอะไรหรือเปล่าคะ
ก็มาตรฐานจริยธรรมไงครับ
อ๋อแค่มาตรฐานจริยธรรม
อืมทีนี้มันมี
ครับมาตรฐานจริยธรรมก็หนักแล้วฮะก็หนักนะครับเพราะว่า
ครับ
ลำพังเรื่องการพ้นเรื่องหนึ่งและยังมีปัญหาเรื่อง ที่จะถูกตัดสิทธิ์ซึ่งเป็นศาลฎีกาอีกกรณีหนึ่งด้วยนะฮะซึ่งอันนั้นน่ะ
อืม
เปิดตลอดชีวิต
จริย
หรือไม่ก็เป็นเวลาค่อนข้างนานครับครับ
ครับ จริยธรรมก็คือนายกอิงนั่นแหละทีนี้มันมีอีกประเด็นเนี่ยนะน้องเหมียวแล้วก็อาจารย์คมสัน คือมันมีกระแสข่าวจากพรรคเพื่อไทยอาจารย์ ว่า สำนักองคมนตรีตีกลับมาก็จริงแต่ว่ามันเป็นความขัดพร่องทางเอกสารอะไรประมาณนี้นะดังนั้นนี่ก็จะไป
ครับ
ขอมติกฤษฎีกาที่เป็นความเห็นทางการไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของคุณประกรณ์อย่างเนี้ยและจะนำความกลับบังคมทูลอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นข่าวที่ยังไม่ยืนยันนะถามว่าทำได้หรือไม่
ก็ ครับ ก็ถ้าเขาจะทำมันก็ทำได้แหละนะฮะแต่ปัญหาก็คือไปเข้าคณะไหนอะ
อะไรนะ
นะครับ ปัญหาคือไปเข้าคณะไหนในการพิจารณาถ้าเรื่องนี้ผมก็ให้เดาผมก็ไปเข้าคณะของคุณมีชัย นะซึ่งแนวโน้มก็คือน่าจะไม่รับพิจารณาเรื่องนี้
อ๋อ
นะฮะ
อืม
หรือไปเข้าคณะใดก็แล้วแต่ไอตัวข้อจำกัดเรื่องการรับพิจารณาเนี่ยมันน่าจะยุติ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่อยากทำเนี่ยดิ้นเดินถึงที่สุดก็ไม่เป็นไรก็ดิ้นไปนะเพราะว่าไปทำเรื่องอย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายถ้ามีคนร้องนะเข้าชื่อเหมือนกันก็เอาทั้งหมดได้แหละ คนที่เข้าชื่อก็จะกลายเป็นปัญหามาตรฐานจริยธรรมแบบเดียวกัน
อ๋อ แต่ถึงแม้ว่าจะทำจริงนะจะขอความเห็นเป็นทางการจากกฤษฎีกาจริง
ครับ ครับ
ก็ไม่ทันการแล้วตอนนี้เพราะพรุ่งนี้จะเลือกนายกกันแล้ว
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีคำถามถึงบุคคลเหล่านั้นว่าก่อนหน้านั้นทำไมไม่ทำ
อืมอืม
ซึ่งควรจะทำก่อนหน้านั้นก่อนที่จะถวายแล้วถูกตีกลับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อืมอ่า
ไอการที่ไปถวายแล้วถูกตีกลับแล้วจะมาทำถามความเห็นกฤษฎีกาเนี่ย นะถึงทำไปเนี่ยก็เป็นความเห็นของที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลไม่ได้มีผลให้มีการเปลี่ยนแปลงว่าองคมนตรีท่านจะต้องเปลี่ยนตามนั้น นะครับ
อืม
องคมนตรีท่านก็อาจจะท่านก็ยืนตามเดิมได้เพราะว่าเป็นแค่ความเห็นนะฮะไม่ได้เป็น คำพิพากษาของศาลครับ
อืมพูดไปทำไมมีอาจารย์ ถ้าจริงๆหลังคลิปลับระบาดเมื่อวันที่18มิถุนายนใช่ไหมน้องหมิวนะฮะ ถ้านายกอุ๊งอิ๊งสำนึกแล้วก็ยุบสภาซะตอนนั้นเลยก็จบไปแล้วใช่ไหมครับทุกอย่าง
มันอาจจะไม่จบนะฮะ เพราะว่า ถึงจะยุบสภาออกมาคลิปลับและรับผิดชอบแล้วยุบสภาลาออกอันนั้นโอเคอาจจะไม่เป็นปัญหาเพราะก็ยังไม่ได้ยื่น
อ่า
แต่พอยื่นไปแล้วก็ยังสู้จนถึงวันจะพิพากษาเนี่ยศาลอาจพิจารณาต่อนะ
อืม
ศาลอาจจะไม่จบ
อืม
นะครับซึ่งอาจจะเป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นปัญหาไม่เหมือนกับเรื่องของคุณพิชิตคุณเศรษฐา พอมีปัญหาเรื่องคุณเศรษฐาผู้พิชิตรีบลาออกทันที นะเพื่อจะแก้ปัญหาของคุณเศรษฐาศาลก็ไม่พิจารณาเรื่องคุณพิชิตไงฮะแต่พิจารณาคุณเศรษฐาแทนครับ
อืม สรุปให้สะเด็ดน้ำก็คืออาจารย์คมสันคิดว่าการดำเนินเอาผิดคุณภูมิธรรมได้ตอนนี้ที่เป็นไปได้สูงยิ่งก็คือ ฝ่าฝืนจริยธรรมผิดจริยธรรมตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอาญาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีข้อแก้ได้
อืม
นะข้อแก้ตัวได้ว่าทำด้วยความเข้าใจในหลักวิชาการที่มันมีแตกต่างกันอยู่และมีความเห็นที่มันมีสองลักษณะ ถ้าเป็นดุลพินิจที่คนนั้นที่รักษาการจะเลือกนะว่าจะใช้อำนาจแบบไหนตามความเห็นไหนอันนี้ก็คือเป็นข้อต่อสู้ว่าเขาไม่มีเจตนาทุจริตนะแล้วก็เรื่องความเสียหายนี่มันยังไม่เกิดเพราะมันยังไม่เกิดการยุบสภา
ครับ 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 จริยธรรมนี่ก็ทำได้สองทางคือหนึ่งก็สมาชิกสภาก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ ยื่นต่อปปชอย่างที่คุณเรืองไกรยื่นเมื่อวันนี้แล้ว อย่างนั้นนะฮะ
มันไปกับสองช่องทางไงฮะ
ครับ
กรณียื่นศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องการชี้เรื่องการมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา160วงเล็บ 5แต่กรณีของคุณเรืองไกรเนี่ยไปชี้เรื่องมาตรฐานจริยธรรมและไปชี้กำหนดโทษตาม
ครับ
บทกฎหมายของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันและปราบปรามการทุจริตและพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาของศาลฎีกา
ครับครับครับ
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งวางหลักการในเรื่องการตัดสินไว้เป็นสองส่วนของคดีแต่ว่าอาจจะเป็นดูเหมือนเรื่องเดียวกันแต่ไม่ใช่เรื่องเดียวกันครับ
โอเค ครับโอเค มีอะไรไหมครับ
ครบถ้วนนะคะ
ก็ครบถ้วนนะครับอาจารย์ ขอบพระคุณมากอาจารย์คมสันครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คมสันโพคงนะคะ ก็กระบวนการก็เดินไปแล้วเรียบร้อยแหละ คุณเรืองไกรยื่นไปแล้วเรียบร้อย
ยื่นแล้วยื่นแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามหลังจากนี้นะคะ